นายสุทธิพงษ์จุลเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยภายหลังแถลงข่าวการจัดงาน OTOP To The Town OTOP ภูมิปัญญาไทยใจกลางเมืองช่วยคนไทยหลังฝ่าภัยโควิดเพื่อขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP เป็นหนึ่งในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนและเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคงและยั่งยืนโดยดำเนินการขับเคลื่อน3แนวทางคือการเพิ่มศักยภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP การพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยองค์ความรู้และนวัตกรรมและการส่งเสริมช่องทางการตลาดสำหรับในปีนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการในทุกระดับดังนั้นหลังจากรัฐบาลได้ประกาศมาตรการผ่อนคลายโควิด -19 ระยะที่ 4 ในกิจกรรมด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศนั้นกระทรวงมหาดไทยจึงได้เดินหน้าจัดกิจกรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้ขยายตัวและมีความเข้มแข็งโดยจัดงาน OTOP To The Town งานแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้า OTOP จากทั่วประเทศเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ OTOP พร้อมกับสร้างอาชีพเชื่อมโยงเครือข่ายและต่อยอดการค้าสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนรวมทั้งเป็นอีกช่องทางในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการหมุนเวียนการใช้จ่ายภายในประเทศมากขึ้นทั้งนี้ตั้งเป้าการจัดงานครั้งนี้จะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 150 ล้านบาทงาน OTOP To The Town OTOP ภูมิปัญญาไทยใจกลางเมืองช่วยคนไทยหลังฝ่าภัยโควิดกำหนดจัดขึ้นภายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำต่างๆใจกลางกรุงเทพจึงขอเชิญทุกท่านร่วมเลือกซื้อและอุดหนุนสินค้า OTOP ของไทยเพื่อช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสืบไป
เปิดโอกาสให้พวกเราได้จับจ่ายใช้สอย แล้วก็ให้กำลังใจกับพี่น้อง OTOP นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับที่มาให้กำลังใจกับผู้ประกอบการ OTOP ซึ่งคือชาวบ้าน ในทุกจังหวัดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจที่สำคัญทำให้ เขาสามารถกลับไปสร้างครอบครัวนะครับ ให้มีความมั่นคง ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ทุกบาททุกสตางค์หมุนกลับไปสู่คนไทยด้วยกัน แล้วก็ที่สำคัญของดีๆที่อยู่ในที่ต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็จะมีโอกาสเลือกหาเป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็ โดยไม่ต้องเดินทางไกล
ก็ต้องขอกราบเรียนว่าผู้ประกอบการ OTOP ของกรมการพัฒนาชุมชนของประเทศไทยเรามีกว่าแสนรายนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์กว่า120,000รายการ ซึ่งเป็นสุดยอดของดีจาก4ภาค แล้วก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสได้มาออกงานที่กรุงเทพเลยหลังจากที่โควิดมีตั้งแต่ประมาณต้นปีที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นโอกาสดีที่พี่น้องในกรุงเทพจะได้มาร่วมกันสนับสนุนนะคะสินค้าชุมชนช่วยกัน กระจายรายได้นะคะไปสู่เศรษฐกิจฐานรากนะคะ